สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถว จานคู่ขาอิสระมานะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวจานคู่ขาอิสระมานะคะ ตัวนี้นะคะ เราส่งทางไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้รถไปรษณีย์เดี๋ยวนี้เราอยู่ที่ไปรษณีย์ค่ะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ของไปถึงอำเภอไปรษณีย์อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ไปรษณีย์จะโทรหาลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์นะคะ จ่ายเงินที่ไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวจานคู่ขาอิสระมานะนะคะ คานเป็นคานสองชั้นนะคะ ดูคาน ความกว้างของคานก็คือสองเมตรนะคะ ความกว้างของคานก็คือสองเมตร ระยะห่างของร่องข้าวโพดจากร่องหนึ่งมาหาร่องหนึ่งนะคะหกสิบห้าเซนนะคะ จากร่องหนึ่งมาหาร่องหนึ่งหกสิบห้าเซน ดูจานนะคะ จานแหวกตัวนี้ เป็นขาอิสระดูโชคอัพนะคะ โชคอัพเป็นตัวทำงานนะคะตัวโชคอัพนี้คุณสมบัติของมันก็คือสามารถหยอดตามเนินตามภูเขาได้นะคะ ขั้นบันไดหรืออะไรต่างๆที่ทางไม่ราบเรียบ เราก็สามารถหยอดได้หมด โดยโชคอัพตัวนี้จะเป็นตัวทำงานนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูจานแหวกนะคะ จานแหวกนี้เป็นจานใบขี้เมาสิบสี่นิ้วนะคะ ลูกปืนในจานใบขี้เมานี้จะมีสี่ตลับนะคะขากบดูขากบมีสองขา กบขาแรกไม่ลงขาที่สองกบต่อนะคะ ให้เป็นสองขาไว้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าทีนี้ถัง ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะคะ ถังปุ๋ยถังสแตนเลสมีสองถังนะคะ มีสองถังถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสมีสองถังนะคะ อ่าทีนี้ถังข้าวโพด มีสี่ถัง ในถังข้าวโพดนี้จะเป็นจานอ่าสี่หุนข้าวโพดจะลงทีละสองเม็ดนะคะ ระยะห่างของต้นก็คือยี่สิบเซนแล้วเราก็แถมตัวนี้ใบแถมนะคะสี่ใบนี้แถมไปจานสามหุนครึ่งข้าวโพดข้าวโพดจะลงทีละเม็ดระยะห่างของต้นก็คือยี่สิบห้าโอ้สิบสิบห้าเซนนะคะอ่าดูนะคะ ดูรอบนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่ามาดูด้านหนึ่งนะคะ มาดูอีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านหนึ่งของข้าวโพดนี้จะเป็นกงจักรนะคะ กงจักรของมันนี้จะมีสองกงจักรนะคะ เท่ากับคนทำงานมีสองคนนะคะ กงจักรที่หนึ่งทำงานไม่ได้ กงจักรที่สองก็ทำงานแทนนะคะ ตัวนี้ เราแถมให้ลูกค้าไปเลยสองขาไปเลยนะคะ ตัวกงจักรตัวนี้นะคะ ดูขากบตัวนี้ขากบมีสองตัวนะคะ ดูขากบโดยรอบนะคะ สเตอร์นะคะใหม่เอี่ยมนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ขอบคุณลูกค้า อำเภอทองผาภูมิจังหวัด อ่า กาญจนบุรีมากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตร สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวจานคู่ นั่งขับขาอิสระมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ